สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ แปด พฤษภาคม ราคาทองคำสปอตเมื่อวานปรับตัวลงแรงทีเดียวปิดตลาดเมื่อคืน สามพันสามร้อยหกสิบสี่ ดอลลาร์ลดลง หกสิบเจ็ด ดอลลาร์ค่ะ หลังจากที่มีข่าวว่าสหรัฐแล้วก็จีนจะมีการเจรจาต่อรอง เรื่องภาษีการค้ากันทำให้มีแรงเทขายทองคำที่เป็น สินทรัพย์ปลอดภัยออกมา ทางรัฐมนตรีคลังสหรัฐจะมีการพบปะ กับรองนายกของจีนเพื่อเจรจาต่อรองเรื่องภาษีการค้าในสัปดาห์นี้ที่สวิตเซอร์แลนด์ สำหรับการประชุมเฟดเมื่อคืนที่ผ่านมาเฟดมีมติ ตรึงดอกเบี้ยไว้ที่เดิม สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นไปตามคาดการไว้ แถลงการของเฟดสะท้อนให้เห็นว่า มีความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจแล้วก็มีความเสี่ยงที่เศรษฐกิจอเมริกาจะเกิด stagflation ก็คือเศรษฐกิจถดถอย ควบคู่กับเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นนะคะทางด้านเจอโรมประธานเฟด แถลงว่าการที่ทรัมป์เนี่ยกดดันให้เฟดลดดอกเบี้ย ไม่ได้มีผล ต่อการตัดสินใจของคณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี แล้วก็มีการพูดนะคะว่าอาจยังไม่ลดดอกเบี้ยนะคะก่อนกำหนดหมายถึงว่า มองว่าเดี๋ยวผลกระทบจากเรื่องภาษีการค้าจะมีเกิดขึ้นนะรีบลดดอกเบี้ยดักคอก่อนนะจะไม่ทำนะคะเพราะประเมินว่า เอ่อเงินเฟ้อระยะสั้นเนี่ยน่าจะพุ่งสูงขึ้นแล้วก็สูงกว่าเป้าหมายด้วย ดังนั้นเฟดก็อาจจะอยู่ในโหมดของ wait and see รอดูข้อมูลเศรษฐกิจรอดู การเจรจาต่อรองเรื่องภาษีตอบโต้นะคะที่ใช้เวลา เก้าสิบ วันตั้งแต่ ช่วง เก้า เมษายนนะ ว่าการเจรจาต่อรองจะเป็นยังไงนะแล้วหลังจากนั้นผลกระทบ ต่อเศรษฐกิจจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทางด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ ขายทองคำติดต่อกันเป็นวันที่สี่เมื่อวานขายทองคำออกมา ศูนย์จุดสองแปด ตันค่ะ สำหรับคืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยผู้ขอรับการว่างงานตลาดประเมินว่าตัวเลขจะลดลง หนึ่งหมื่น รายเป็น สองแสนสามหมื่นหนึ่งพัน รายนะคะตัวเลขตรงนี้ยังน่าสนใจในการติดตามว่าตลาดแรงงานสหรัฐ ยังแข็งแกร่งหรือว่าอ่อนแอลงนะคะ นอกจากนี้เองจะมีการแถลงของเจ้าหน้าที่เฟด นับรวมแล้วตั้งเก้าท่านนะครับ ก็มีการแถลงของประธานเฟดสาขานิวยอร์กนะคะ ผู้ว่าการเฟดสี่ท่านเลยนะคะแล้วก็มีการแถลงของประธานเฟดสาขาชิคาโก สาขานิวยอร์กนะคะสาขาคลีฟแลนด์สาขาเซนต์หลุยส์นะคะก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องใหม่นะคะว่าหลังจากการประชุมเฟดเราก็มีการแถลงของ เจ้าหน้าที่เฟดออกมาเป็นชุดใหญ่เลยนะคะก็คงต้อง พูดน่าจะสอดคล้องกันนะแต่ไม่ได้แบบแตกต่างกันมากถึงแม้ว่าบางท่านอาจจะเป็นสายพิราบสายเหี่ยวนะคะสายพิราบก็คืออาจอยากลดดอกเบี้ยนะคะสายเหี่ยวก็เป็นห่วงเงินเฟ้อไม่อยากลดดอกเบี้ยก็ตาม แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นคาดว่าจะฟื้นตัวขึ้นนะคะแต่ก็คิดว่าน่าจะไม่ผ่าน ตรงแนวต้าน สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์นะคะมันถ้ายังไม่ผ่านก็มีโอกาสปรับตัวลงไปที่ประมาณ สามพันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะคะ แนวรับ สามพันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์แนวต้าน สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์ผ่านขึ้นไปได้ สามพันสี่ร้อย สามสิบห้า ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน ยี่สิบ ครั้ง ขายออกช่วงเย็น ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย บาทนะคะได้รับอานิสงส์จากเงินบาทที่อ่อนค่าลงถึงเมื่อวาน ยี่สิบ กว่าสตางค์นะคะ แนวรับ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ห้าหมื่นหนึ่งพัน สี่ร้อย บาทแนวต้าน ห้าหมื่นสองพัน เจ็ดร้อย บาทและ ห้าหมื่นสามพันห้าสิบ บาทค่ะ คำแนะนำการลงทุนนะคะระยะสั้นอาจจะขายทำกำไรที่โซนประมาณ สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์นะคะ โกลด์ ฟิวเจอร์ จะเก็งกำไรฝั่งซื้อ ให้จุดเข้าซื้อ สามพันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะคะแล้วก็จุดขายตัดขาดทุน สามพันสองร้อย เจ็ดสิบ ดอลลาร์นะคะ Gold Line Future ซื้อ สามพันสามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ตัดขาดทุน สามพันสองร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานอ่อนค่าลง ยี่สิบหก สตางค์นะคะ สามสิบสองบาทแปดสิบสาม สตางค์นะคะหลังจากที่แข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่อง ประเมินหน้าเงินบาทอาจจะอ่อนค่าลงต่อหลังจากที่สามารถฟื้นตัวจากแนวรับ สามสิบสองบาทหกสิบ สตางค์ได้นะครับ ดังนั้นแนวรับ สามสิบสองบาทหกสิบ สตางค์นะคะแล้วก็ สามสิบสองบาท สี่สิบ สตางค์ส่วนแนวต้าน สามสิบสามบาทสิบ สตางค์แล้วก็ สามสิบสามบาทสามสิบ สตางค์ค่ะ ยู เอส ดี Future แนวรับ สามสิบสองบาทห้าสิบ สตางค์แล้วก็แนวต้าน สามสิบสาม บาทถ้วนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ